อ้าวทำไมหนี ไหนไหนเก้ง ไอ้เก้งอยู่ไหน อ้าวเห็นแวบๆไปไหนแล้ว เก้ง เมื่อวานก็ไม่เจอนะเนี่ย เก้ง เก้งเอ้ย เก้ง งัวเยอะจริงๆ อ้าว แม่ก็เรียกไปเถอะไปไหนกันมาเนี่ย รถมา รถมา โอ้ วิ่งไม่ดูรถเลย รถมา มาทางนี้ ไอ้เก้งไปไหนแล้ว ฮะ เก้งมันไปไหน อ้าว รถมาลูกรถมา ไอ้เก้งมันไปไหน อ้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำติดโอ้ยน้ำติดอ้าว อ้าวไวจังเนาะเราอ่ะ น้ำเกาะแม่เต็มเลยอีลาบ ลาบมันเกาะแม่เต็มเลย ดูไอ้เก้งไอ้เสื้อน่ะ อ้าว โอ้โหแม่นจังเลย ไอ้ดำอ้าว ไม่เสื้อ เดี๋ยวเราตีนะไปกินของตัวเองให้หมดก่อน ยัง ไอ้เสื้อ ไอ้เสื้อ ยังไม่หมดเลยแย่งเขา ไอ้เก้งมันไปไหนเนี่ย ในรถเอาไปกินซะแล้ว เมื่อวานก็ไม่เห็น ไอ้ด่างหายยัง ด่างปากหายยัง มันจะเลือกตามองอีก หายหรือยังอะน่ะ มันหายไปไหนของมันไอ้ได้เก้งอะ ได้กินหนักมากินข้าวลูกมามาไอ้เก้งไปไหนนะ มาเร็วเร็ว เร็ว ไปลงเล่นน้ำกันมาทีท่าน่ะ มาเร็วมากินข้าวเร็ว มาเร็วเร็ว มา ไอเสือหมดแล้วเสือมันกินไวจังเลยวะ อ้าวไอ้เก้งนี่น่ากลัวรถเอาไปกินแน่เลยมั้งเนี่ยไม่เจอจริงๆเลย2-3 วันโทรกับไอ้ข่าวเลย มาแล้วดำมาแล้ว ตัวนั้นมาจากไหน มันจะเอาค่ะ แล้วด่างรถมา ชอบไปอยู่ถนนจังเลยดูแผลที่หายยังเอายาใส่แล้ว เลยนะ มาเร็ว ใส่ยาโดนนิดเดียวเองนานหาย มาเร็วๆ ด่าง มาใส่ยาเร็ว อ่ะใส่ก็เลียอย่างนั้นแหละ มันจะหายไหมล่ะงั้นน่ะ มายาใส่มา มันไม่ใส่อีกทีนึงหายเลยเนี่ย นะเอายาใส่ทีเดียวหายเลยนะ รถยา มาแม่ยาใส่มา เร็ว ทางก็ หายแล้วเนี่ย ไอ้เก้ง แม่จะไปแล้วเนี่ยไปไหนมาเก้ง มาเร็วๆเลย มาเอาข้าว เร็วเลย รถนา รถนา เอารถมา ไอ้ด่างรถมาด่าง เก้งมา ไปเที่ยวไหนมาฮะ ไปเที่ยวไหนมา มาเร็วๆ ไปไหน อ้าว นึกว่าใคร เก้งอ่ะ ด่างไม่เอานะให้เก้งมันเก้งอ่ะ เอาเก้งอ่ะ ไปเลย เก้งไปเลยระวังรถนะลูกระวังรถมานะ เสือไม่เอานะเสือ โดนไม้นะ เสือโดนไม้นะ ได้ดึงของแม่ได้ไงล่ะทุ่งคาดไง ฮะ พอแล้วคนละทุ่งพอแล้ว คนละทุ่งพอแล้วลูก เอารถมารถมา รถมา โอ้โหหนามก็หนามเนาะก็คุดเข้าไปทำไมนะเสือ ด่างมาแม่ยาใส่เหรอ ด่างแม่ยาใส่เพ่อะด่างมา มา ดื้อไหนด่างเนี่ยพูดดื้อวะเนาะดำเนาะ ด่างมันพูดดื้อจังเลยวะ นะแม่ยาใส่มา มาเร็ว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  มาที่ไอ้นั่นน่ะ มา แม่ลูกอ่อนหรือไงเนี่ยเดิน มาเร็ว มา จะหนีไปไหนล่ะ มาเร็วเร็ว ลูกอยู่ที่ไหนเนี่ย รถมาลูกรถมา รถมารถมา รถมา กลัวไหมรถน่ะ กลัวไหมรถน่ะด่าง แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว ไม่ให้ใส่ยาไปแล้วดื้อ คนดื้อ มาแม่ใส่ยาเนี่ยมาเร็วๆมาใส่ยาหน่อยหนึ่งเดี๋ยว พอแล้วลูกพอแล้วหมดแล้วโบเบ เราว่าดื้อจังเลยไปไหนมาเย่ง เรียกว่าจะมา นายแม่ไปอดกินเนี่ยนะ